สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะครับ ในโหมด CM นะฮะกับ Hero Drunken Master นะครับ วันนี้ผมหยิบ Drunken มา Carry นะทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเด วิทเลนี่ตัวตึงเลยมีกดปั๊ม mana ให้กูด้วยว่ะ โคตรเท่อธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งของ Drunken Master จะเป็นการพุ่งชนเข้าไปชกเป้าหมายนะครับแล้วสามารถกดค้างเพื่อต่อยให้เป้าหมายกระเด็นออกไปได้นะ
5 วิมีโดด
skill 2เป็น skill กระโดดนะครับเหยียบพื้นนะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกกับพลังโจมตีนะครับ skill นี้ถ้าเรากะจังหวะดีสามารถใช้หลบ
ออกไปเลยเพื่อนออกไปเลยไม่ได้
skill ได้นะครับแถม skill 1เวลาเราใช้นะครับมันจะ reset ให้ skill 2ใช้ได้นะครับ skill 3เป็น skill กดนะครับแล้วก็เป็น passive ติดตัวด้วยก็คือเวลาเราดื่มนะฮะยกโซดนะครับเราจะได้ buff มานะครับ buff ตัวนี้คือจะต้านทานแล้วก็ทำให้เราโจมตี critical นะครับเพิ่มอัตราหลบหลีกด้วยนะ
เดี๋ยวกูตัดบนให้ตัดล่างเลย
ส่วน ulti นะครับเป็น passive ครับเวลาเราโจมตีเป้าหมายครบ3ครั้งนะครับ3มุมนะมันจะทำให้เป้าหมายลอยขึ้นแล้วทำ damage นะครับ คาถาฟ้านะจะทำให้ skill 3นะเราได้ชาร์จมากขึ้นนะครับจาก 45 เป็น
รูล่างรูล่าง
55 นะครับ
รูล่างรูจริง
แล้วก็ถ้าเป็น ulti ก็จะทำให้ ulti เรา reset ไวขึ้นนะครับ skill ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอได้ปะมีขวด ไอ้ปิงกูขอเพื่อน
จะไปอ่ะ
เออกูจะเก็บ
โอเค กูยังเลือดเยอะอยู่
มึงเรียกเยอะไม่พอหรอกขวดมึงเต็มด้วยไอ้หนุ่ม ให้กูเหอะ
กูกุดมันได้ไง
ไอ้ถ้ากูเข้าได้ปะวะกูเข้าได้ปะเอาได้ปะไม่ได้แล้วมันได้ขวดแล้วมันได้ขวดแล้วไม่เอา
มันลาคลิปกู
กดดิ
<laughs>
ถ้ากูหงกูเตะไส้ยับอ่ะกูเลย ไส้แตก
เยอะไม่ตัว
ไอ้เหี้ยเกือบตาย กูแล้ว
damage ไม่พอ
เขาจะให้เลือดกูโอเค
แม่งโดนแคนเซิล
ไอ้ปิงมึงไปตัดรุนบนเลยเพื่อน
กูสามเมื่อกี้ด้วย
ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
เดี๋ยวไป มึงเอากลาง
รุนบนรุนจริงด้วยรุนบนรุนจริงด้วย
ดุน double ว่ะ ได้เลย เข้าเลย ได้อยู่มั้ง
ได้ได้ได้ กูหามุมเตะอยู่มึง กูกลับบ้านกัน กลับบ้านก่อนนะครับพี่สุดหล่อ
ครับผม
กูไม่ได้ชมมึง
คุย
ขอบคุณครับพี่สุดหล่อ ระวังนะเว้ย
อืม
เดี๋ยวกูต้องลงไปล่างละ กูปล่อยให้วิทเลเขาเหงาหงอยคนเดียวไม่ได้ละ
สเต็ปไอตัวนี้นี่คือมันแบบอารมณ์ประมาณว่า จะรอดึงตอนที่ creep มันจะตายเว้ย
มันจะรอเล็งก่อนใช่ไหมมันจะเล็งหาลายก่อน
เห็นอยู่ ใช่ใช่ใช่
กอนดูเดอร์ถ้าบัตรไม่ผมมันจะเอากู
ได้ได้เลนล่างเลนล่างกูชิวอยู่ ต้นเกมตัวกูมันแรงแรงเวอร์
ตอนนี้มันไม่ค่อยกล้าเข้า creep เท่าไหร่เลย
ดังเคนดังเคนแคลรี่
creep สบายอ่ะกู30ตัวแล้วเนี่ย
กูโดนใบกูเตะไม่ได้
creep กู
เอาเรื่องเกิน คิดมึง 30ตัวเลยเหรอ
โหไม่น่าเตะเลย
เออ
แต่กูคิวไป7ตัวว่ะ
เมื่อกี้กูจับพยูนให้ยืนตี
ดีนาย ไปเก้า
กูคิวไป7 ตัวว่ะ
ฮะ
<laughs> กูคิวไป 7
อะไรนะ
ตัวมามีตัวมา
กูคิวไป 7ตัวว่ะ
สวย เอาให้รอดเพื่อน
เดี๋ยวกูตัดรูล่างนะ
เอาให้รอดเอาให้รอด
ได้ได้
รอจุด
มึงมาตัดล่างก็ได้นะ
มันจะ skill หนึ่งมึงอะ
มันติดขี้
เฮ้ยมันไล่สุดเลยเหรอวะ
วิ่งตามไม่
เอา มันไม่มีใครอยู่ล่างแล้ว
มีใครจะมาแกงกลางไหมเนี่ย นี่ไง เกือบแล้วกู
3ตัว สามตัวสามตัวเพื่อนสามตัว
เล่นได้เล่น
มีวาร์ปอยู่เดี๋ยวแก๊งได้
ไม่ต้องมามันคิวกูไปแล้วมึงไม่ต้องมา
ไม่ต้อง skill
ถามหา มันฆ่ากูตั้งนานแล้วเพื่อน
บนก็สบาย
เออสบายหมดแหละ
skill โหลดเร็วใช้ไปเถอะเฮีย
สบายทุกเลนว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรคือถ้าเกิดมึง skill สาม ไอ้ลงลิ้นกู
เฮ้ย แรงจังอ่ะ
แน่นอน
กูจะออกสนับซ้ำกันทำเพื่ออะไรวะ
ไอ้นี้ขอโทษบ่อยจังวะ
ไม่เป็นไร กูไม่ใช่พวกแบบโดนล้านแล้วกูจะต้องมานั่งงองแงในบางจังหวะที่มัน
เยี่ยมิเลนมันเป็นคนดีจังวะ
เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ทันตั้งตัวหรือแบบจังหวะมันไม่คาดฝันอะเออคิวได้คิวไปเถอะ
ที่ขอโทษที่อะไรหนาวไอ้
คิวได้คิวไปเลย จังหวะไหนมันนั่นนี่ก็คิวไปเถอะ แต่ถ้าจังหวะที่แบบกูจะได้แล้วมึงเดินมายิงเลือดมันเหลือสัก200หรือ100แล้วมันจะตายแล้วมึงเดินมา
กูไปจัดรุ่นแบบอยู่คนเดียวนะ
กูแค่ skill หนึ่งชี
ยิงอันนี้กูอยากจะด่า
300ได้บิงแล้ว
ตายได้เฮียแม่งมาบนจะชิ
เกินแต่ละคน รอกลางเลย
กูต้องทำ BKB ก่อนวะ
กูไม่มีอะไรแล้วเพื่อน
บัตรเห็น
เอ้า ตัวนั้นตีบัตรเฉยโอ้ เฟลมันจะเฟลนะ เจ๋ดวงกูไรสุดอะสัตว์มาดีที่ว่าไรสุดอะ
ไม่ได้วะเพื่อน
ไม่ได้
แอ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันเป็นเหี้ยอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ฮะฮะเหี้ย
เฮ้ยมันออกคอนตันตั้งแต่
เออมันชิ้นแรกเลยมันคอนตันชิ้นแรกเลย
9 นาทีนะ กูเลยฮะทำไมมันพีดีตันวะ
กูก็หาเหมือนมึงแหละแต่กูไม่ได้ออกเสียง
ฮะ แบบฮะเลยอะ
หาแบบอ้าปากเฉยๆอ่ะแบบอ้าปากค้าง แต่ไม่มีเสียงนะ กูจะได้บิกบิละ
มา VK คาถาเอ้ยไม่ใช่เออบิงถูกแล้ว
เฮ้ เอาไปหนึ่งฉาบ
อืม ไปเดโว
กูอยู่ล่างเนี่ยมึงชวน
เล่นได้มีบิง
แพนด้าเลย
นี่เขาบอกกูอยู่กับมึงอะ
กูดังเค้นเพื่อน
อยู่กลาง
กูดังเค้นเพื่อน ไอแพนด้านะคนอื่นเพื่อน
เกี่ยวแล้วก่อแรงจัดมีมานานแล้ว มานากูมาละ ไหวปะ3-3
มีแค่1 2ไม่
รอเพื่อนดีกว่าวะ กูไม่มีอันติเลยเฮีย
กูเห็นชาแมนอยู่ในป่า
ทำไมทีมเราออกขวดอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
ทำไมทีมเราออกขวดอะไรกันเยอะขนาดนี้
นั่นแหละ เอาขวด3คนอ่ะเฟี้ยวปะล่ะ
อือฮึ
มันคงบอกว่า15คนเพื่อน
เกมใหม่เกมใหม่
โอ้ยแม่มืดเอ้ย
กูไม่ต้องทำอะไรละทีมกูแม่งออนไลน์กันละ
สายการบินคอวยแอร์ไลน์สวัสดีค่ะ
ถึงเครื่องไม่สายเราก็ไปทั้งลำนะ นั่นไงไปละคนหนึ่ง ไอ้ปิงเพื่อนนี่เอาดิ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 
มานาไม่มีมานาไม่มี
ออกเลยเพื่อนออกเลยออกเลย
วิ่งก็ไม่ได้
เอ้ยมึงมาเอา regen กูไปเดี๋ยวกู warp ไปหาเลย
มา เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน หนีได้หนีได้
เออโดดถอยหลังมาแล้วมาเอา regen กูไปกดซะ
กลางน่าจะ3
ตรงนี้ตรงนี้ ว่าพวกเขาน่าจะยังสู้อยู่แหละ
เอาไงเอาไงเดี๋ยวแต่งให้คีปไปก่อน
พี่เล่วางตรงนี้อะไรดิเพื่อน
ตาลุนดิตาลุนดิตาลุนดิ
เออลืม
หาดิวิ่งหาดิกูว่าอยู่ในป่าแหละ
ลุยลุยลุยอ่ะลุยลุยลุยพี่เดย์เนี่ยละมา
อยู่ล่าง ล่าง
ได้เลย
โอ้
Thank you
เธอหมุนรอบตัวฉันฉันหมุนรอบตัวเธอยังไม่ได้ครบรอบเลยแม่งตายแล้ว
เออมันแยกกันว่ะกบเอาเปล่าอุ้ย2ตัวว่ะ
มันมีหลายตัวเดว
เอาไงดีวะเล่นดีปะ
เอาปะล่ะ 3 3 2น่าจะ
โอ้โหโดนดึงไอ้เหี้ย บิง5 วิอ่ะ
ดีแล้วที่มันโดนดึงไม่โดนไม่เราไม่งั้นนะ
มีสีให้เล่นได้เพื่อนแต่เคี้ยวไปดิ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้กูโดนดึง
ตายแล้วหนึ่ง
เย้ย ตังเคียนซอนเพื่อนทันปะ
ไปเด้ ว่ากูจะฟาร์มชิวๆหน่อยเดี๋ยวกูไปเล่นด้วย
เชี่ยกูเปรี้ยวเกินไปว่ะเย้ย
เขียวแล้วว่ะเพื่อนเดโวมันเขียวใช่ป่ะ ไม่แปลกใจ
ออก เดี๋ยวออกหาคอนแม่งไง <laughs>
กลางห้านะกลางห้านะ
เด้งทาฟ้าไป
เอาเลยเปล่า
เอาดิ
ด้วยช่วยด้วย
ไปตีไม่ได้เลย
ป้อง
เฮ้ยพี่เล่ช่วยพี่เล่หน่อย เออ
ช่วยไปเลยหน่อย
เฮียขยันดึงเพื่อนจังวะเฮีย
ลูลีของกู
มึงแม่งคนที่ใส่ไม่ดีว่ะขนาดรีเจนกูยังให้มึงเลยอะ
นี่ไง กูเดี๋ยวกูเอาขวดให้มึงแทน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้น้อยใจอ่ะโอ้
เปล่าเปล่าเปล่า
พี่น้อยใจอ่ะโอ้
กู ไปบวกเพื่อน กูไม่มีรีเจนว่ะ ไม่ใช่กูไม่มี BKB รีเจนเฉย รีเจนพันหลอน ไปตัดรูปบวกกัน
มันมี PK ยังโอเค
ยังเดโวโดนเราน่วมอยู่
ต้องไปเล่นไหนได้เฮียมิดบอยเฮีย
12 วิอะ ไอ้ปิงปิงปิงมันจะฟาร์มป่าเปล่าวะ
มีตีเราเล่นได้เพื่อน
อืม
กูรอดูอยู่ กูฟาร์มอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เล่นนะไม่ได้ปะจะเล่นกันเลย
ไหวเปล่า4-5
มันอยู่ในป้อมมาเด้
ก็ตีบ้านไปดิ
หืม เอาอะไรไปตีตอนนี้ไม่มี KB อะไรก็ไม่มี
กูเข้านะ
ตอนเนี้ยคือรอตัวค้ำเปิดให้อยู่
กูต้องกลับ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้ากูเจอกูตายด้วย
กูต้องฟาร์มแล้ววะรู้สึกว่าเวลมันไม่ได้ห่างมากขนาดนั้น ถ้าจะเอาชัวร์ก็ค่อยๆเล่นนะ
คาถาฟ้าจะได้แล้ว
เออรอกระทาฟ้ามึงก็ได้ไม่ต้องรีบ
ไม่อยากมีแบนตีเลยแต่แม่งดึงนันตีหลุดอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าได้เฉย
กลับป้อมล่างดีกว่าปะขึ้นยากว่ะ
เดี๋ยวตามติดชีวิตมันให้
เดี๋ยวตามติดชีวิต
ระวังมีวอนด้วย
น่าจะมีวอร์ดนะ
น่าจะมีวอร์ดนะเนี่ย
กูอยากเอามันอยู่แต่เดโวมันรอช่วยมันนะไอ้เหี้ยเดย์
เทโวไม่หลอดดึงเพื่อนอย่าง
กูไปดันล่างดีกว่าเสียเวลาว่ะไอ้เหี้ย
เอาปะล่ะเดี๋ยวกูไปเสกเดียว
ไม่ล่างจะแตกแล้วไปเอาป้อมล่าง ติดสอง
มันกัดไปแล้วกัดไปแล้วดึง กู
แรงเกินพี่ชาย
มึงรู้จักเปล่า
สองแรกห้า
จอมยุทธอะ
มันดูยังไงเป็นจอมยุทธวะเนี่ยมันโจรสลัดชัด
กูเพิ่งลงมาจากเรือของหนวดขาวเลยนะเว้ย
หิวตีนวัยรุ่น
โอพี่แม่งก็ใส่กันสุดเกิน
ผมอยู่มั้งเคยพอ
ๆคิ้วตีนวัยรุ่น
รุนจริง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 บน
เมื่อไหร
บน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 รุนจริงบน
โดนตาที
ลิ้นกูเป็นไรวะเนี่ย <laughs> รุนจริงข้างบนไอ้ปิงไปตัดดิ
ตีคีปเอ้ยตีบอสเอ้ยตีนี่ก่อน
ไอ้คลิป เป็นไรวะช่วงนี้
เกมนี้นูคุ้มมากเลยเนี่ย
หมายถึงพวกเราเป็นไร
กันได้โคตรหลายตัวเลยเหี้ย
เหลือให้มันตัวนึง ใจดี
ใจดีจัด เดี๋ยวกูตัดเองเดี๋ยวกูตัดเอง
ไม่เป็นไรเพื่อน
double ด้วย
อื้อหือ
ของดี ข้างบนปะ
วิ่งมาหากู
มึงต้องเข้ากูก่อนวะกูไม่มีบิงวะ
ได้
อันติ10 วิ เตะขี้แตกได้ไงกูมีอันตินะ
โอ้โห ตีขี้แตก
เอาดิเดี๋ยวกูรอเข้าไอเดียว
โอ้โหเตะแรงจัดเหี้ยเตะแรงจัด
เฮ้ยเดโวว่ะ
บัตรระวังบัตรสาดเลือดมึงนะเพื่อน
เฮ้ยสัตว์เลือดมันสัตว์เลือดกูเพื่อน โอเคมันไม่กล้ามาขนาดนี้หรอก
เรียบร้อยกูแตก
ได้ไหม
แม่งบ้า อยากได้ของว่ะปิงมาช่วยตีของหน่อยดิ
แบบ
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวกูโซโล่เองก็ได้ กูน่าจะไหวอยู่จอเกาะ ขั้น3ละ
ล่างใกล้แตกเรามาล่างได้นะ งูมายังเพื่อน
มาแล้วแต่กูก็ได้คาถาฟ้าแล้วสอง
เราต้องรอเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวฟิว นั่นไงกูว่าแล้วเฟล
เออโทษโทษกูหิว ของมันจะได้แล้ว
กูมีของไม่เป็นไร
หมดตี้
สวยพี่สวย โกงก่อน
แรงขี้บนรอเลยเพื่อนแรงขี้บนรอเลย
โอ้แจ่มเลย
โอ้โห โอ้โห
รถเกาะให้ปุ๊บกูเหยียบตายปั๊บ
เดี๋ยวกูคาถาฟ้าให้เลยอะ
ให้จัดดิจัดดิจัดดิ จัดมาจัดมาขอบคุณครับ
ทันปะวะ ไม่ทันไอ้เหี้ย
สุดหล่อ สแต็กเก็บได้เยอะขึ้นเนี่ย55ป่ะวะเออ55
โอ้โหจะลดเกาะขนาดไหนวะเนี่ย -8 -3 -11 11บวกกับ21 32
ติดลบไปละเกาะมันติดลบ
มีใครมากกว่า32ไหม
ไม่มีอะติดลบอ่ะกูบอกเลยติดลบอ่ะ
กลาง ลุย ตัด โดนตัวเดียวว่ะ
เหี้ยรถก่อแรงจัดเลยว่ะ
คอมโบพวกเรานี่แม่งนรกของแท้ว่ะ
แน่นอน
ปล่อยมึงรอดไป
ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
เอา เจ้าคือนักรบมังกรอย่างนั้นเหรอไม่ใช่ ฉันคือแพนด้าตัวอ้วน
ไม่โดน
วิทยาศาสตร์เลิกไว้ อีบีกูไม่มีนะหนุ่ม
ติดสอง
อ๋อยิงสะท้อน ตันเพื่อน กูว่าพีเดมันน่าจะแค้นละกูโกงรอแล้วเพื่อมันมา เอาก่อนไว้หน่อยดิกูอยากได้ในบ้านวะ
ลบละ แต่กูได้คิวอะ
<laughs> จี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 